พามาชมรถเช่าขับเองรุ่น Toyota Yaris Ativ Smart ของร้าน LuvDrive กันค่ะ ที่ร้านมี Toyota Yaris ให้เลือกทั้งหมด สี่ รุ่น แต่ถ้ารุ่นที่ลูกค้าเลือกเช่ามากที่สุดก็ต้องเป็นคันนี้เลย Toyota Yaris Ativ Smart ถ้าอยากรู้ว่าทำไมถึงขายดีตามมาดูด้านในกันเลยค่ะ โอ้โห ดูดีด้านในสวยมากแถมเป็นเบาะหนังหมดแล้วเปิดมาตกใจนึกว่าแคมรี่เลยค่ะ แล้วดูนะ คันนี้เขามี Apple CarPlay Android Auto เวลาฟังเพลงก็เชื่อมต่อบลูทูธได้เลย ไม่ต้องพกสายใดๆมาแล้วค่ะ แอร์รุ่นนี้ปรับแบบอัตโนมัติได้เลย ในรถมีช่อง output หนึ่งช่อง ช่อง ยู เอส บี สอง ช่องค่ะ ที่วางแก้วตรงคนขับก็มีให้ด้วยนะ ไฟในห้องผู้โดยสารแยกเปิดปิดซ้ายขวาได้ค่ะ ตรงกลางในรถก็มีช่องที่เก็บของให้ด้วยนะ ที่นั่งด้านหน้าเวลาขับก็จะประมาณนี้เลยค่ะ กว้างมากมาดูภายในของคันนี้กันค่ะ เวลาชวนเพื่อนมานั่งหลังนี้ไม่เบียดเลยนะ เข่าไม่ชนด้านหลังกว้างแบบนี้เลยค่ะ มาดูฝาท้ายของคันนี้กันค่ะ ใส่กระเป๋าเดินทางใบใหญ่ได้สองใบ แล้วก็ยังมีพื้นที่เหลือสำหรับใส่ใบเล็กด้วย ถ้าเพื่อนๆชอบคันนี้ค่าเช่าแค่วันละ หนึ่งพันสามร้อยห้าสิบ บาท ออกต่างจังหวัดได้ไม่บวกเพิ่ม จะจองผ่านหน้าเว็บหรือทักมาหาแอดมินก็ได้ค่ะ